ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแก่นักชมคลิป โดยทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ นับจากนี้ไป ก็เป็น EP ที่ 60 หรือตอนที่ 60 จะตอนไหนๆ ก็เป็นคุณงามความดี ในการทำคลิป การตอบสนอง ของการเข้าชม ก็มีน้อยนัก ถ้าพวกเรา ดูแล้วไม่แชร์ ไม่กดติดตาม ให้ทุกคนได้รู้เรื่องราว ในความเป็นไป ในสังคม ในครอบครัว ในความเป็นอยู่ ในครอบครัว หรือในสถานที่ต่างๆ ที่เราอยู่ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ในแผ่นดินของเรา ในโลกนี้ ไม่มีพื้นที่ใดเลย ที่ว่างเว้นจากป่าช้า นั่นก็หมายความว่า พื้นดินที่เราอยู่ ทำกิน หรืออาศัย มีแต่ป่าช้าทั้งนั้น ป่าช้านี้ก็หมายความว่า คนเรา ตายกันมาไม่รู้กี่ชั่วคน ตั้งแต่รุ่น ปู่ย่าตายาย หรือ โคตรเหง้า หรือ คนที่เป็นใหญ่เป็นโต ในสถานที่นั้นๆที่ตายไปจากรุ่นสู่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 รุ่น จนมาถึงรุ่นพวกเรา เราจะ รู้ได้อย่างไร ว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่ใต้พื้นดิน อันนี้ไม่ได้งมงาย แต่ให้พวกเราสังเกต การอยู่ในครอบครัว ที่มีความร้าวฉาน การไม่เข้าใจกันทั้งที่รักกันอยู่ กินแหนงแคลงใจ หรือว่ามีอาการเจ็บป่วย ของร่างกาย จะ ดูได้อย่างไร เมื่อคุณมีความเจ็บป่วยในร่างกาย แล้วก็ไปหาคุณหมอ แต่คุณหมอ กลับตรวจอะไรไม่เจอ นั่นก็หมายความว่า คุณได้มีอะไรรบกวนในร่างกาย มันก็ ต้องถึงหมอปลา หรือ ผู้มีความรู้ในเรื่องนี้ ต้องดู และ ให้การช่วยเหลือ เพราะทางด้านวิทยาศาสตร์ไม่สามารถช่วยเขาได้ แต่ทางด้านสิ่งที่มองไม่เห็น ที่เรียก กันว่าหมอผีทั้งหลาย ก็คงจะรู้เรื่องนี้ พระอาจารย์ก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้เหมือนกัน นะสามารถที่จะ ปรึกษาได้ อันนี้ไม่ได้ชวนให้งมงาย ให้เราสังเกตการเป็นอยู่ในครอบครัว หรือจะสังเกต จาก วัตถุ ที่มีความผุพัง โดยที่เราไม่เอาใจใส่ นั่นหมายความว่า ตรงนั้นแล เป็นที่อยู่ของเขา ต้องจัดการอย่างไร ต้องดูอย่างไร ต้องไปให้พวก ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ ไปดู พระอาจารย์จะไม่มองทางด้านวิทยาศาสตร์ แต่จะมองทางด้านสิ่งที่มองไม่เห็นเมื่อคุณหมอไม่สามารถช่วยได้ นั่นก็หมายความว่า นั่นแหละ บ้านทับป่าช้าเข้าแล้ว หรือ คนในบ้าน มีอาการที่แท้งลูก หรือ คนในบ้าน มีอาการที่ผิดครูผิดของ จะมีไม่มี เราก็สังเกตเอาเองในครอบครัวของเรา อันนี้จะพูดเพราะว่า เรามีความรู้ความเห็น เห็นในเรื่องของคนผิดครูผิดของก็เยอะ เห็นในเรื่องของชาวบ้าน ที่มีความเป็นอยู่ไม่เป็นสุขก็เยอะแยะ เพราะอะไรจึงมาพูดออกทาง YouTube เพราะไม่มีหน่วยงานใดที่จะรองรับในเรื่องนี้ ก็จะเหมาเอาว่า เป็น ด้านของอารมณ์ เป็นด้านของความเจ็บป่วย จะเจ็บป่วยอย่างไรเมื่อไปหาคุณหมอแล้ว แต่กลับมองไม่เห็นโรค อันนี้มันก็น่าคิด อย่าเพิ่งมาว่ากัน เราควรมาแก้ไขช่วยกัน ในเรื่องนี้ เพราะพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้แล้วว่า ในพื้นที่ทุกตารางนิ้ว ไม่มีพื้นที่ไหนเลย ที่จะว่างเว้นจากป่าช้า นั่นหมายความว่าพระองค์ทรงตัด ได้ถูกต้อง อันนี้ไม่ควรมาค้านพระอาจารย์เพราะพระองค์ทรงตัดไว้แล้ว แต่จะมาช่วยกันดีกว่าไหม ที่จะมา ดูถูกเหยียดหยามหรือว่ามูลี่กัน ในเรื่องนี้ ควรพิจารณาช่วยกัน พระอาจารย์ก็เห็นคุณหมอปลาคุณเจนหรือว่าคุณริวอะไรไปแก้ ฮวงจุ้ย นะหรือแก้ในเรื่องของบ้าน พระอาจารย์ก็ติดตามพวกเขาเหล่านี้อยู่ และก็ดูความเป็นไปในสังคมในหมู่บ้าน เราจะสังเกตสองข้างทางถ้าตรงไหนร้าง ตรงไหนไม่มีคนอาศัยไม่เอาใจใส่ นั่นหมายความว่า ตรงนั้นทับป่าช้าเข้าแล้ว ตรงนั้นมีวิญญาณที่ก้าวร้าวแล้วเช่นโรงงานร้าง โรงเรียนร้าง โรงพยาบาลร้าง หรือบ้านร้างตึกร้าง ให้เราสังเกตเรื่องนี้ด้วย ไม่ใช่ว่า จะ มาว่าซึ่งกันและกัน ต้องแก้ไขช่วยกัน จะทำยังไงกับวิญญาณเหล่านั้นต้องมาพูดกันอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้ทางช่องแสงธรรมทุ่งเศรษฐีคนทำดี Channel กำลังช่วยเรื่องนี้อยู่ และจะเผยแพร่พระพุทธศาสนาไปด้วย ศาสนาของเรามีความดีความงาม ถ้ามีความงามความดีความงามในด้านของจิตใจ มีศีลสมาธิปัญญานั่นก็หมายความว่า จะมีเรื่องของฌานของญาณเข้ามาเกี่ยวข้อง จะมีพลังงานคุณงามความดีอยู่ในตัว นั่นก็หมายความว่า ภูตผีปีศาจ หรือสิ่งที่มองไม่เห็น อาจจะเกรงใจหรืออาจจะกลัวเขาเหล่านั้นเช่นคุณเจนยานทิพย์คุณริวจิตสัมผัสคุณหมอปลาหรือพระครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่มีคุณงามความดีเรื่องศีลสมาธิปัญญา แต่ไม่กล้าที่จะออกมา กลัวคนจะว่างมงาย แต่มันมีจริง รู้จริงทำจริง วันนี้ได้พูดเปรียบเทียบเพราะว่าเห็นเรื่องราว ของคนที่ประสบพบเจอ มากมายเหลือเกิน แต่ไม่กล้าที่จะเอามาออกสื่อ เราดูคุณหมอปลาก็แล้วกัน ในการช่วยคน นั่นหมายความว่า คนที่ไปหาหมอปลา คือคนที่หมอรักษาไม่ได้ หมอรักษาไม่ได้หมอไม่เห็นโรค ก็หมายความว่ามีสิ่งชั่วร้าย อยู่ในร่างกายของเขา แต่คุณหมอปลาไม่กล้าที่จะพูดเท่านั้นเอง พูดไปก็หาว่างมงาย พูดไปก็หาว่า เหลาะแหละล้อและ ทำอะไรไม่รู้เรื่อง นั่นแหละ ในสังคมไทยของเรา ไม่มีการให้อภัยไม่มีการ ให้ ความรู้ความสามารถของคน เกิดขึ้นในเรื่องนี้ ภูตผีปีศาจมันจึงเยอะ คน ตายแต่ละวัน แล้ววิญญาณเขาจะไปอยู่ที่ไหน คนเราไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดีทุกคน วิญญาณก็เหมือนกัน มีทั้งดีและไม่ดี มีทั้งไปเกิดและไม่ไปเกิด มีทั้งหวงที่หวงทาง มีทั้งหวงแผ่นดินที่อยู่ คนมาอยู่ทีหลัง ก็เกิดความร้าวฉาน ก็เกิดความทุกข์เกิดขึ้น วันนี้แสงธรรมทุ่งเศรษฐีอาจจะพูดเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ว่าก็เป็นคุณงามความดี ขอคุณงามความดีจงเกิดขึ้น ขอคุณงามความดีจงมีอยู่ ขอคุณงามความดีจงมีอยู่คู่โลก ด้วยเทอญสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ